นะครับเอาถามมาก็ต่อไปตอนนี้ก็พรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกว่าอะไรเราจะไม่สนับสนุนลุงตู่เป็นนายก นะครับ นะครับ เอาให้ชัด พูดอีกครั้ง ผมจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก <laughs> ชัดไหมนะนะ เพราะว่าตอนนี้มันโค้งสุดท้ายเหลืออีกประมาณสักสิบวันจะเลือกตั้งแล้ว เพราะฉะนั้นทุกพรรคก็ต้องดูแล้วว่าสังคม นะคะแนนเสียงความนิยมมันไปทางไหนความนิยมก็ไปคืออะไรเขาก็ คะแนนนิยมต่างๆใน Google ในอะไรต่างๆในโซเชียลก็คือธนาธรดังที่สุดเพื่อไทยรองลงมาประชาธิปัตย์ก็ตามๆมา เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไป ไปเน้น ทางทหารอยู่ก็เหนื่อยทุกคนก็ต้องไปไงต้องบอกให้ชัดนะไม่สนับสนุนลุงตู่ <laughs> ลุงตู่ก็เหนื่อยนะตอนนี้ นะครับส่วนใครจะชนะเลือกตั้งหรือไม่ผมไม่ทราบและผมไม่ได้เชียร์ใครแต่กำลังบอกว่าในโซเชียลธนาธรเบอร์หนึ่ง เพื่อไทยสองประชาธิปัตย์สามอันนี้นะดูจากข่าวนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสเนี่ย คนรุ่นใหม่เนี่ยคือนะก็ไม่อ่าก็ อีกทางหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่เชียร์ธนาธรนะเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ก็ต้องพูดให้ชัดว่าไม่เอาลุงตู่นะถ้ายังเอาลุงตู่อยู่เก้ๆกังๆอยู่ก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นก็พูดกันชัดก็จะมีสามขั้วคือหนึ่งลุงตู่ประชาธิปัตย์ แล้วก็เพื่อไทยก็มีสามสามขั้ว นะดูอนาคตนะครับใครแต่ใครก็ไอคนนี้กูก็ไม่เอา มึงก็ไม่เอากูกูก็ไม่เอามึง นะลุงตู่ก็ไม่เอาเพื่อไทยเพื่อไทยก็ไม่เอาลุงตู่ประชาธิปัตย์ก็ไม่เอาลุงตู่สรุปแล้ว หลังจากการเลือกตั้งแล้วใครมันจะร่วมรัฐบาลกับใครวะนี่ฟังแล้วยังงงอยู่เนี่ย นะเดี๋ยวนี้อะไรที่เกี่ยวกับคอสอชอนี่พวกสลัดทิ้งกันหมดนะ นะปล่อยลุงตู่คนเดียวแล้ว พลังประชารัฐก็จะอ่าเหนื่อยหน่อยก็ต้องพลิกเกมว่าจะทำยังไง นะครับเพราะใครๆก็จะไม่เอาแล้ว นะทุกคนก็ตั้งเป้ากันเลยครับ นายกต้องมาจากสสสสต้องเป็นคนเลือกไม่ใช่สวนะต้องมาในแนวแบบประชาธิปไตยส่วนใครชนะเลือกตั้งผมไม่ทราบนะ นะติดตามข่าวแล้วก็เห็นเลยว่าพรรคการเมืองเขาก็ทำได้ทุกอย่างเพื่อคะแนนนิยม นะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่ดอกเตอร์ธีรชัย นาถพลานุบาลนะครับอดีตรัฐมนตรีคลังเนี่ยท่านพูดดีนะเขาบอกว่า เอ่อของฟรีไม่มีในเวทีการเมือง นะบัตรคนจนแจกเงินทั้งหลายต้องเพิ่มภาษีในอนาคต เพราะฉะนั้นเงินที่เขาเอามาแจกแจกทั้งหลายต่อไปเขาต้องเก็บภาษีเพิ่ม นะครับเนี่ยดร.ธีรชัยพูดอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยท่านบอกนะครับของฟรีไม่มีทางการเมืองเพราะฉะนั้นทุกพรรคแจกแจกแจกเอาเงินใครเงินภาษี นะเพราะฉะนั้นแจกแจกแจกแล้วมันไม่พอทำไงฮะเก็บภาษีเพิ่มใครล่ะพวกผมพวกคุณนี่แหละจะลำบาก เพราะฉะนั้นวันข้างหน้าประชานิยมกันทุกพรรคเลยทุกพรรคก็ประชานิยมบางคนก็มารดาประชานิยม นะเออนะหรือประชานิยมตัวแม่ทำกันทุกพรรคอ่ะ เอาเงินที่ไหนมาแจกอ่ะ ก็คือเอาเงินภาษีของพวกเราเนี่ยแหละครับดอกเตอร์ธีรชัยบอกนะรัฐมนตรีคลังเก่า ทุกพรรคนำเสนออย่างเดียวว่าแจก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 แต่ทุกพรรคไม่มีพรรคไหนเลยที่บอกว่าวิธีการหาเงินจะหาเงินเอ่อเข้าประเทศยังไงจะหาเงินเข้าคลังยังไงไม่มีนะครับมีแต่ เสนอนโยบายใช้เงินกันอย่างมโหฬารแล้วเงินใครล่ะเงินพวกคุณหรือเปล่าไม่ใช่ฮะเงินพรรคการเมืองใช่ไหมไม่ใช่เงินหัวหน้าพรรคใช่ไหมไม่ใช่เงินใครฮะเงินพวกผมนี่แหละครับ เงินภาษีของพี่น้องประชาชนนี่แหละครับ นะทุกพรรคนำเสนอเลยครับ เอาแจกอย่างเดียวคือเอาเงินภาษีมาแจกเงินภาษีก็เอาเงินของประชาชนสุดท้ายก็ต้องเพิ่มภาษีประชาชนก็เป็นไงตาย ตายลูกเดียวผมกำลังมองว่าเนี่ยไม่ว่าใครจะมาเป็นนายกเนี่ยประเทศเราตายลูกเดียวประชาชนตาย ถ้าวิธีการหาเสียงแบบนี้ก็คือ เน้นเรื่องการใช้งบประมาณอย่างเดียวตายครับ จากทนายคลายทุกข์ก็ฝากไปยังผู้สมัครทั้งหลาย คุณทำไมไม่พูดว่าคุณจะหาเงินเข้าประเทศยังไงหาเงินเข้าหลวงยังไงหาเงินเข้าคลังยังไงไม่พูดเลย นะครับผมเห็นด้วยกับท่านดอกเตอร์ธีรชัย นะครับ อดีตรัฐมนตรีคลังเนี่ยพูดได้ดีมากครับนะครับเออนะ บางคนบอกหารายได้ได้ปลูกกัญชาเอาว่ากันไป นะถ้าปลูกกัญชากันทั้งประเทศได้เงินมาเป็นแสนล้านจะคุ้มไหมล่ะ คนทั้งประเทศนักศึกษานักเรียนพีกัญชากันทั้งวัน <laughs> อะไรที่มันดีสุดมันก็มีมหันตภัยเหมือนกันนะครับ เข้าใจนะครับ อืมนะ จบไปอีกหนึ่งเรื่องมีเรื่องอะไรครับ นะเอ่อมีคดีหนึ่งเมื่อเช้านี้มีคดีดังนะครับที่เขาบอกว่าสองคนผัวเมียไปคลอดลูก นะลูกเขาน้ำหนัก สามจุดแปด กิโลกรัมแต่หมอบอกว่า สองจุดสาม แล้วเขาก็ไปเข้าโรงพยาบาลแล้วเบ่งออกมาแต่ปรากฏว่าเบ่งมาแล้วเบ่งไม่ออกเด็กเป็นตัวใหญ่คาช่องคลอดตาย แล้วก็ตายเนี่ยเขาก็จะเล่นงานโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ให้ไปหมื่นหนึ่ง นะ คุณหมอก็มาชี้แจงว่าเด็กที่มันตายนะเพราะมันเกิดภาระเอ้ยภาวะติดติดไหล ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเหตุสุดวิสัยนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลเล็กๆในต่างจังหวัดหรืออะไรต่างๆเนี่ยสูตุสูตินารีแพทย์เนี่ยมันไม่มี นะเวลาเกิดปัญหาเขาก็ใช้วิดีโอคอลเอาเพราะประเทศเรามันยากจน นะไม่มีเงินที่จะมามาทำเป็นงบประมาณที่เกี่ยวกับทางการแพทย์ มันก็ต้องแบบอะไร รักษากันตามเวรตามกรรมไปโรงพยาบาลรัฐบาลนะส่วนพ่อแม่เขาก็บอกว่าเขาเสียหายลูกเขาตาย และพูดทำนองว่าโรงพยาบาลเครื่องไม้เครื่องมือหมอไม่พร้อมแล้วเปิดทำไมผมไม่เห็นด้วยกับการที่พ่อแม่เขาพูดแบบนี้นะ ประเทศเราเป็นประเทศที่ยากจนสุดๆแล้วในเอเชียเนี่ยแทบจะยากจนที่สุดแล้ว นะงบประมาณเกี่ยวกับสาธารณสุขไม่ค่อยมีหรอก งบประมาณไปทำเรื่องอื่นซะก็หมด นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเจ็บป่วยก็ตามยถากรรมไป หมอเก่งๆใครจะรับราชการนะเขาก็ไปเปิดคลินิกกันรวยตายไปนะไปอยู่ต่างประเทศเงินเดือนก็น้อยอะไรก็น้อยเพื่อนผมก็เป็นหมอ เพราะฉะนั้นมันเกิดภาวะติดไหลนะเด็กมันตัวใหญ่มันก็เลยออกมาไม่ได้คาช่องคลอดเนี่ยก็ตาย นะถามว่าหมอต้องรับผิดไหมส่วนตัวผมนะ ถ้าหมอคนนั้นเขามีความรู้อยู่แค่นั้นเขาทำเต็มที่แล้วเขาก็ไม่ต้องรับผิดอ่ะ นะครับ นะนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็ต้องเห็นใจหมอด้วย นะไม่ใช่คิดว่าพอมีลูกตายก็จะเรียกร้องอย่างเดียวไม่ใช่นะ นะครับผมเองก็ทำคดีทางการแพทย์อยู่หลายคดีอ่ะ นะฟ้องฟ้องไปนี่ไม่ใช่ชนะทุกคดีนะบางคดีบางบางคดีก็แพ้ นะชนะก็ต้องเป็นกรณีที่หมอเนี่ยจงใจหรือประมาทเลินเล่อหรือบกพร่องจริงๆถ้าแบบเนี้ยฟังจากข่าวแล้วเนี่ยฟังจากคุณหมอพูดแล้วเนี่ย นะ ดูแล้วเนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยจะไปเรียกร้องอะไรอ่ะ นะก็ให้มาหมื่นหนึ่งเขาก็เป็นสินน้ำใจ คราวนี้ตามกฎหมายเนี่ยมาตราสี่สิบเอ็ดเนี่ย ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐเนี่ยคุณก็ไปขอเยียวยาเบื้องต้นได้ถ้าผมจำไม่ผิด รู้สึกสูงสุดจะได้สี่แสนมั้ยคุณลองไปดูนะ นะไม่ว่าจะหมอผิดหมอถูกเนี่ยนะหมอทำผิดหรือไม่ผิดเนี่ยก็ได้สี่แสนเนี่ยลองไปดูนะมาตราสี่สิบเอ็ด ของกฎหมายหลักประกันสุขภาพ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีที่ออกมานะร้องเรียนผ่านสื่อผ่านอะไรนั่งร้องห่มร้องไห้เนี่ยผมอยากให้พี่น้องประชาชนมองกลางๆบางคนมองหมอเป็นโจรบางคนมองหมอเป็นฆาตกรบางคนมองหมอเป็น คนเลวคนชั่วไม่สนใจคนไข้ ถามว่าทุกอาชีพมีไหมมีแต่เราต้องเข้าใจนะครับว่าอย่างเคสบางเคสอย่างเคสเนี่ยเพื่อนผมก็เป็นสูตินารีแพทย์เนี่ยผมยังโทรสอบถามแล้วเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเหตุสุดวิสัย นะเป็นเรื่องเหตุสุดวิสัยนะครับเข้าใจนะเอ่อเหตุสุดวิสัย นะเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเหตุสุดวิสัยแล้วเนี่ยนะก็ไม่ต้องรับผิดมันไม่ใช่การทำละเมิด ป้องกันยังไงก็สติปัญญามันมีอยู่แค่นั้นน่ะ คุณพ่อก็รู้มันเป็นโรงพยาบาลถ้าโรงพยาบาลเล็กๆไม่มีผู้เชี่ยวชาญหรอกเขาพยายามแล้ว นะ ถ้าเกิดดำเนินคดีกับหมอทุกรายไปต่อไปหมอก็ไม่อยากรักษาคนไข้เข้าใจนะ นะครับก็ฝากไว้เรื่องนี้นะครับเรื่องความรับผิดทางการแพทย์ นะใครแล้วแต่ได้รับความเสียหายก็มาร้องสื่อร้องสื่อสื่อก็ตีเข้าไปตีเข้าไปหมอก็ตาย โรงพยาบาลก็เจ๊ง นะต้องดูเป็นเรื่องๆไปนะครับ แล้วก็จะวิพากษ์วิจารณ์จะด่าหมอด่าโรงพยาบาลเนี่ยก็ดูข้อมูลให้ครบ หาข้อมูลทำการบ้านหน่อย ไม่ใช่ด่าอย่างเดียว นะครับ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องอะไรอ่ะ ก็เรื่องพยาบาลเหมือนกันอันนี้เป็นพยาบาลสาวฮะโดนอดีตเวรเปร นะในโรงพยาบาลน่ะคนรู้จัก นะ ฆ่าปาดคอตายคารถทิ้งศพในรถเก๋งโอ้โหน่ากลัวนะ ฆ่าปาดคอพยาบาลในชุดพยาบาลเลยเขาบอกคนนี้เป็นเวรเปรเก่า เวรเปรก็คือคนที่คอยเข็นรถเข็นอะไรในโรงพยาบาลน่ะ น่ากลัวนะไม่รู้เรื่องชู้สาวเรื่องเงินเรื่องอะไรเขาไม่รู้เรื่องอะไร ส่วนใหญ่ถ้าฆ่ากันแบบนี้ก็มีอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องเงิน กับเรื่องชู้สาว มีสองเรื่องอะ เรื่องอื่นไม่ค่อยมีอะ ที่ฆ่ากันอะเพราะฉะนั้นวันๆก็อย่าไปเป็นชู้กับเมียเขาผัวเขานี่ต้องระวังอย่านอกใจผัวอย่านอกใจเมียพวกนี้ตายอย่างเดียว นะ นะครับบางคนบอกนอกใจไม่มีสิทธิ์ไปฆ่าเขาแล้วคุณจะไปห้ามอะไรเขาว่าเขาจะฆ่ากันอ่ะ ก็มีทางเดียวคุณไม่อยากโดนโดนฆ่าโดนปาดคอคุณก็ อย่าไปนอกใจใครอย่าไปยุ่งกับผัวใครอย่าไปยุ่งกับเมียเขาก็แค่นั้นก็จบ หรือคุณอย่าไปมีเมียน้อยคุณก็นอกใจเมียถ้าเมียฆ่าคุณ คุณก็บอกว่าถึงแม้ผมจะนอกใจคุณคุณก็ไม่มีสิทธิ์จะฆ่าผมมันก็ถูกไงแต่ถามว่าจะมีกี่คนที่เขาจะทนได้อะ บางคนก็เสียใจรักมากเขาก็ฆ่าทิ้งอ่ะ เพราะฉะนั้นผัวเดียวเมียเดียวอย่ามักมากในกามนะครับ เออนะ